อืม ตั้งนาน
ไม่ได้
อ่ามาตรฐานนะ
ตระตระมาตระ
ตระ อืมมาตรฐาน
มา
อ่านะฮะ
อืม
มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอา
จะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ตาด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 า
จะเอาจะเอา
อ่าจะ
เออ
จะเอา
เอา จะเอาหวัดหวาดคำ
จะเอา จะเอาจะเอา
อืม
จะเอา
อืม
จะเอา
เห็น อืม ได้ค่ะ โอ้ย เอา ดีเจ คนลองไปเป็น อืม ไม่ คน อือหือ
น้อย
น้อย
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้เลยเว้ย
ไม่
ลดแรงสูงสุด หก ต่อที่
อยากพูดหรือว่าสุกไปเห็นอย่างกดไว้เลย
เลย subscribe
subscribe ไลค์ลุๆๆๆอยู่นี่กดไว้สิฮู้เลยว่าสามีแห้งสิมีอย่างให้เจ้าเบิ่งรับรองไม่ผิดหวังดอกแม่นบ่
แล้ว
ไอ้เสือ
แม่นเว้าเอกกระเทือกเอก
อืม
บอกให้เลยถ้าอยาก
ว่าไป
หยัง
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผมให้กด
อืม
ซับคา
ฮะ
ซับขิง
subscribe
ซับตะไคร้
ตามตามให้
เออถึงแล้ว
ถึงแล้ว
มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิงมีตาให้เบิงมองไหลเรื่อยๆนี่แรงก็พูดแล้ว
ไปดู
พวกกับขี่ดิเออตามนั้นละ
บอกเขากี่เด้อ
เอออย่าบอกหลายเทื่อ
คอยมานะ
อย่าให้บอกหลายเทื่อ
ไอ้บอกอะไรเนี่ยไม่เอา
อยากเบิ่งละกดไว้กดไว้
เบิงกับเบิง
กูต้อง อย่าให้เตือนหลายเทื่อทุกอย่างมันต้องบอกกันเทื่อเดียว
แม่น เออคอยบอกนะเจ้าต้องเบิงแน่
พอแล้ว